เอาพี่น้อง คุณแม่อยากมาหยาฉันจีม
<laughs> ให้แม่จิ้มน้ำแหน่ใส่กันพะแนงมนนี่ต้อง จัดให้น้องไส้เลยครับ
อืม อ๋อ มาเด้ออีสานบ้านดงน้อย
เอาไส้
ดอกตูมมันจะอยู่น้ำปลาอย่าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนครับ
โอ้ยอินได้เป็นผู้เหรอ
มาเก็บเห็ดเด้อครับนี่พี่ดะ
มามามาเบิ่ง
ดูที่ทางพี่ มาเอาดอนนี้เอาก่อนนี่ทางดอกมันงามเนี่ย
ครับ
ในป่าพุ่นกับแม่นได้ลามไปแถวพุ่น
อู้ ปาด ออกล่ามมาเลยครับพี่น้องพุ่นนะพุ่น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 นะ
เก็บเด้อทางนอกเดี๋ยวพอเราเข้าเก็บในป่า
เอาเลยครับพี่อินครับ
จะเก็บอยู่ตรงแขน
เอ้า
โอ้ไปทางซ้ายดอก
บ่ทันได้เก็บอยู่ เสียมกะลอน
เอานี่ลูกกระโดดนี่ไป จัดไป
แม่แม่เดี๋ยวเพ่นผ่าน
โทษขอโทษ
อืมนั่งเหยียบเด้อ
เก็บได้แล้วบ่
เก็บเลยอินบาทนี่
เก็บเลย
เอาเอาจะแกงนี่ละ
อ่า
เอาเลยอินครับ
ผลมันแม่ดอกงามไว้แต่
ตีนมันมีเลย
อืมมันเป็นตีนเบิด
ลกเอาเลยก็ได้อินมันลกง่ายง่ายตัว
โอ้ลงง่ายใส่
เพราะว่าล่ะ
อืม
มันไม่ได้ทีมเลยเพิ่ม
แม่บ่ได้จิ้มยากเด้
มันคือดอกนุ่มทางนั้นแหละทาง
นั่นน่ะ
งามงาม
ไปรูนนะ
นั่นน่ะลกเอาเลย
หลายครับหลาย
เดี๋ยวเราเปิดหาดอกนุ่มทาเด้อ
ไม่ได้เก็บแล้ว นางครู
ดอก
ปาดออกเต็มไปเลยตัวนี้ครับ พุ่นไหมพี่น้องเนี่ยเต็มเลยครับ
จีมันกำลังนี่นะเกี่ยวเด้อ ค่อยจิ้ม
ค่อยเขียว
มันเป็น
หมดหมดหมดสุดท้ายของปีละ
แม่น
เอาเลยอินครับ
เอ้ยพูดเป็นตะเก็บแต่พี่น้องเอ้ย
ครับอีครับ
มาเด้อพี่น้อง
หอดสุดนี่แล้วก็เมดอีแล้วได้ครับปีนี้ปีหน้าผมได้บ่เนี่ย
ไออินมาพอไหวบ่ครับ
โอ้ยพอน้อยๆล่ะครับ <laughs> ไอ้อินสิหาเฮ็ดใส่น้อ
<laughs> โอ้เข้มครับ เข้มเข้มเข้ม
นี่นี่นี่บักเข้ม
ปาดจุ่มนี่แม่อิน
โอ้ย
เอาเก็บมาใส
งามแต่
่
เก็บที่ลูกเดี๋ยว
โอ้
เก็บทั้งคนละ
นี่แม่นี่แม่
เก็บกัน
เข้มเอ้ย
บักไข่เค็มมันกวน
เข้มถอยออกมา
โอ้ย
โอ้ยไปเหยียบเห็ดนั่นเลยถอยออกมาเข้ม
เอาเลยครับอิน
เออเอาไม่ใส่เอา
เข้ม
เก็บใช่กับเก็บ
ไม่ใส่นะ พาเพิ่นเอาเสียทางนั้น
จุ่มนี่บ่เอาทีอิน
ใส่เพิ่นเอา
อ๋อ
เอาเก็บเก็บอย่างเดียวเลยเก็บไปเลยยินไม่ต้องส่ง
เอาเก็บเก็บ เก็บรอด บ่ต้องจง
เก็บเลย ไปส่งเลยเห็นละเอาเห็นละเท่า
พี่ดูจุ่มเลย
เอาไปแค่มาสี่ปี
พี่ดู
เอามาทางนี้
มาเบิ่งฟังทางแม่ปางครับผมป๊าด
ฟังป้าพุ่นกับมอนพอเก็บว่านกับเสียงเพิ่นเก็บเซลๆอยู่ดิ
เสียงไอ้เปิ้นอยู่ทาง
ไอ้
ไอ้เปิ้นกับไอ้ทิดวิ
อืม
คิดวิอำเภอนี้ละ
อืม
โอ้ยโอ้ว่าละลุกลุกมีได้อันนี้
ดอกขาวงาม
นอนกัดขาดแล้วเลยว่าละดึงเอา
จุ่มนี่ครับแม่
ดอกใหญ่จริง โอ้ดอกสูงมันอยู่พื้นที่สินะ
ที่เลยโอ้มันกำลังเกิดเป็น
เออ เดี๋ยวจีนนะสินะ
ป๊าดพี่น้องจุ่มนี่ครับสี่ขาดอก
เสียงรถที่วินั่น
อืม
สืบสืบ
โอ้แสดงว่าหม้องเก่าที่เราไปเอามันก็ออกอยู่แม่นบ่ครับพ่อ
ออกปัดลูกมองเริ่มมันเคยออกเพราะมันมีความหึมความซุ้ม
อืม ครับ
สิเลอแนวเสือฮะอ๋อเขาได้ใส่เห็ด
กระยางอยู่น้ำอีหลัง
ใช้มือตำก็ได้ครับแม่
อืม
เต็มมือเลยครับผม
ก็ได้เก็บ
โอ้ คักขนาด เต็มเลยครับนี่ ป๊าดนี่ไหมครับทราย
มาสั่น
เดี๋ยวจำต้องไปเข้าทางนี้ทรายครับ
เอามา ไปความผู้อาย
ครับ
เอาพี่น้อง คุณแม่อยากมาหยาฉันจีม
<laughs> ให้แม่จิ้มนำแหน่ทรายก็ไปจิ้มคักเนาะ
พุ่นน่ะ ทำเอิ้นที่แรกทำเป็นจะบ่มาเด้อ หนูบอกแล้วว่ามันสนุกนี่นะไอ้ตั้ม
มันมันมัน
จิ้มง่ายคักเนาะครับเนาะ
แม่นอยู่ที่ดินมันหลม
ดึงขึ้นดึงขึ้น
ทีมหาดอกนมมันก็ดีเลย มาหาดอกนมมัน
เพียครับทราย
จ้าเฮ็ดคือพี่แสบเด้อ เอาแตะดอกบาน <laughs> มาค่ะกับมันไปเก็บเห็ดเนาะเอาเสียบเลย ลองจูมเอาหลวดแล้ววะ
ดอกโจมกินบ่แซ่บ
เอาไอ้ตั้ม แข้งตาแม่เฒ่า อุ้ยหมด
หมดแล้ว ไม่รู้จะหาม่องเดือแล้ว
คือว่าเอายาย
ที่เลย
ทางในไปเนี่ย
ที่เลย
ยังมีอีกอยู่ได้ทรายนะเขาไปอีกทราย
พ่ออย่าให้เราหมุนเด้คันหก
ทรายทรายยังมีอีกอยู่พุ่นเนาะ
หมดแล้ว เอาเก็บเก็บเก็บ
ใส่ละ แม่อย่าพึ่งเด้อคันมันงามนะ ให้เก็บน้ำแน่
น่ะได้แต่ดอกง่ายๆนี่
ไอ้ยามาถ่ายเอา
เก็บได้ยินจุดนั้นจุดที่เพิ่นจุดนั้นพี่น้องเบิ่ง
เอาเจ้าเอาป้าหน่อยฉัน แบ่งกัน
ย่างไปนี่ได้อยู่บ่ครับ
ไปทางเลยได้มาทางคนแล้วแม่
อุ้นแอนมานี่แหละแถวนี้
เห็นว่าต่ำใต้มือน่ะที่ดอกง่ายๆ
นี่นะ
โอ้ใช่ๆๆๆนี่ๆๆๆๆ
พี่น้องเบิ่ง เอาเลยจุดนั้นได้อีกเก็บเก็บเอา หามังใหม่
อืม กินหวานไฟบ่นี่
เลือดเป็นเฮ็ดเป็น
เชื่อไปก็มีแต่พินิจกิน
<laughs>
แต่ที่ได้หันไม่ใช่ มักฝันเลย
ไม่ต้องเห็นบ่
เห็นอยู่ครับ
เกือบพอบ่มาเบิ่งอีกตัว
ปาด
เอาไปแล้วแขน หลัง
เออตำใส่ปากนะ
พอห่างๆครับบาท
อืม บรรยากาศก็ดีเด้ครับ
หอมหวานไฟหินหิน
คำว่าหินๆนี่แปลว่าหยังครับ
ก็หอม
ตุตุ
ไม่ใช่ตูตูมันเหม็นหินหินคือหอม อ่ะ ใส่ ชิโร่อี
ถ่าย ทำจะถ่าย
ไปไปหาพ่อ
ต้นผักใจหวาน ต้นผักใจหวาน เดี๋ยวแหละต้น เดี๋ยวนี้พวกนี้งามก็ได้เดี๋ยว
ปาด เอาเลยครับพี่อินปาดดอกบานๆ
อื ม ห้องละสองละสามมันมีเกิดหลาย มันบานหมดแล้ว ครับ
เข้มเด้
ตัวประกอบ ตัวประกอบได้ไอ้เข้ม อืม เด้อพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดเด้อ
นี่ครับแม่อินได้หลายแล้วครับ
อยู่หันมันสิล่ม
พะแนงมนนี่ต้อง จัดให้น้องชายเลยครับ
อืม
หมุนซ้ายหมุนขวา
เอาไปตรงนั้นมาที่
<laughs> โยมบ่ได้ขาดคำนี้ตัวนี้ใส่
เออนี่มาเลย
<laughs>
มันมานี่ปุ๊บมันก็อยู่ข้างหอนี่เด้อเลยเด้อมันจะอยู่แถวนี้เด้อแถวนี้เด้อ แต่พอเราหาที่เข้าไป นี่ตรงนี้แหละ
แม่ถอน
เอออยู่ข้างหอนไม้นั่นกันแม่นเลย
มาแม่จำ
พอเราลอกหาที่นี่มันโคตรที่เลยเนี่ย ฮะ
พูดนะไอ้จำพูดนะ
คือเสียงคือเดี๋ยวอ้อมสองอ้อมอยู่นี่
เอาผู้ใดว่างไว้ให้
พ่อครับ ใส่คิดว่าเป็นผู้ใดกันครับ
จาก อุ้ย
อุ้ย
<laughs> ตกใจ ตื่นเห็ด
ใส่ห้องว่าเอาโคยัง
อาโก
ลายตาดิ
เอา <laughs> สู้ต่อไปอิน ชีวิตต้องสู้
ชีวิตต้องดิ้น อุ้ย ดอกนี้ไหมครับปันว่าหอไอเฟลขาเหี่ยวขาเหี่ยวเนี่ย
ใส่เด้อนี่ ขายาวคือคนเก็บละจ้ะ
อึ๊บโอ้เดี๋ยว
อุ้ย
อุ้ยอืม
<laughs> เอ็ดตกเจอ
ทำ นี่อยู่ว่าใช่ครับ
เขี่ยเขี่ยเบิ่ง อย่าไอ้ตามเอ๋ย อืม มาเด้ออีสานบ้านดงน้อย
เห็นเห็ดยามใดก็เอิ้นแต่อีสานเมืองน้อยอีสานเมืองน้อยก็บ่ได้มาเก็บจักเที่ยครับพี่น้อง
อุ้ยเขาเจ้าว่าเฮ็ดเป็นผู้ละตาบ่แม่นติ
เห็นอยู่แต่ว่าเป็นเห็ดสัมมาปีครับ
อ๋อ หมดไป
นี่นี่ มองดินภูๆนี่ทรายเปิดขึ้นเบิ่งนี่
ฮะ
เคลียร์เบิ่งนี่ทั้งหมด
พอแล้วพี่
ไปเด้ เจอติปลากับปลาเด้อ
โอ้อิหยังคูยาวๆเลย
เจอเจอตามสายหมุนครับ บะ คือจังทำ
ไปไปไป
อืมไอ้ยินไปแม่ไอ้ยิน
นี่พวกแม่ที่นี่จุนอยู่นี่
อย่าย่อท้ออย่าย่อท้อ
เดินทางไปอีกครับผม
นี่แต่ละบัน อีควายเด้อ
เขาอีกจุดหนึ่งแล้วครับ
ปากคอมาเร็วๆ
ครับพ่อ
ใจเย็นใจเย็น
ต้องคะแนนขาอย่างเดียวดิ
พอแดกสี่จุดครับ
ใจบุก
สายลุยเด้อพี่น้อง มาที่นี่บ่ได้เก็บอีกเด้อลูกเอ้ย
มาเลยดีหน้าคุณได้บ้านเนี่ย
บ่อนหมองอีแม่มันหล่มปีกาย
อ๋อเป็นคนที่เก็บ มามามาพี่น้องมา มาเฮาไปเด็ดๆสิละ เด็ดเด็ด เฮ็ดเป็นลามฮอดปุ๊บกูด่ะเข้าไปเฮาทางนั้นก็ได้
ห่างกันหนึ่งเมตรเด้อ
ไปอินขวมทางพุ่นโตน่ะ
หาไปต้องเหยียบได้เนาะตีนโตกับแม่นเบิดเด้ ไปไปแม่นอีหลีอ้อมเฮาทางนั้นดีกว่าเออย่องดีๆเอาเบิ่งดีเก็บไปนำ
ตรงนี้คืออะไร
มันละได้เหยียบแม่ไปเบิดเลยเด้
เอามาได้เอามา
เห็นละพอยองออกไป
เข้มเข้ม
เออ
แต่
กลับบ้านมาเข้ม
ส่วนเห็นบ่ลูกน้ำมันนี่แม่นเบิดเด้นี่
เห็นเห็นเห็นเบิด
เข้มกลับไป
ไปเข้าไปเลยครับ
โอเค
เฮ้
พอมีเก็บน้ำได้ดอกนี่เขาเก็บ
ไอ้ตอมที่อยู่มองใด
พอเราไปหา
ใส่กัน
มืดเด้
เข้มเข้มบอกมาเข้ม หัวเวียง
สังคม
นี่ครับมัน
ปลา โห
กำลัง มนป่าแต่ว่าบานแล้วครับ
เขาบ่ได้เก็บเลยเด้อเจ้า
แม่อยู่หันละ แม่สังเกตการณ์อยู่ข้างนอก
เบิ้งในเด้อครับใส่ครัวหน้าหลัง ของแถกาเกน
เข้ม
ห้อยออกไปไม่เข้ม มุนแถวนะ
เดี๋ยวเฮียฉัน
เราอย่างเงี้ย
ตัวประกอบนี่เนาะ
ของแท้
มึงเนี่ย
เอา
มึงเนี่ยไอ้ตอม
มันคิดวิสไลด์ที่บ่
<laughs> อู้เข้มเข้มเข้มมึงเถอะ
มุนมันละดอนนะหนีไม่เข้มห้อย มุนดอนนะเห็นไว้อยู่ ไปแม่
ว่ามันมีดอกหน่อยน้ำจน
โอ้ย ตะลือนอ
ผู้ใดครับ
นี่
ผู้ใดใส่
เอาเฮง
ครับครับมาเอาที่เฮา
อิหยังกระซังเปล่าเอาเร็ว
หมอจองไปแล้ว
ต้องใส่อยู่ฮัน
โอ้ย
ว่าได้แม่นเบิดเลยคือความเมียนได้ปีอยู่เลย
มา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 
แม่เดี๋ยวเพื่อเอาอาบเอาก่อนแล้ว
เอาเอาใส่
มาไวไว
ให้ไวให้ไว
เนี่ยพอนั่นละเตะผา ยานเตะผาอันดอก
ที่ ที่เลือผา
อยู่แถวโพดหมู่นี้เลย
นี่ ไงเฝ้าเก็บ มีเฝ้ากระดอได้
โอ้คนละมองด้วยสินะ
ยันมีดบาดมือ
เออ เอาเอา
ยามันโฮมพาไม่รู้เรื่องกันแล้ว
เอาได้ไปรอบนึงแล้วนั่นนี่
แมน
เอามือไว้เธอนึงละ
ได้เจ้าคู่
เขาก็เมื่อเอาคุมาใส่ไหม
โว้
อย่าทำไปเลยดอนนะ ไอ้ละมุนไปโดนใหม่ละ
<laughs> ถิ่มใช่อีกแล้ว
ลอยซุ้มเอารอบนี้ก็คือเมื่อวาน ว่านไปกันไปก็เอาอันประมาณกิโลนี่นะ ไปซานักนี้ไว้อยู่
จ้า
มันทีมันละว่าไอ้นั่นแล้วคนว่า กำนักกระต่ายเด้อบงหนึ่ง
ท่านได้อ้ออยู่หน่อเฮง
มันคือหลายจ้ะ
นี่ไส้เอามือนี่ให้ตำนะครับ
เดี๋ยวได้ต้อง ให้ใส่เกียร์ทางยางก่อน
อ่านี่นี่นี่หน้ามูนี่ก็มี
เอามาฮอนนี้พาอย่างเงี้ยขลัก
ก็นั่นแหละ
เออเอาเก็บเก็บ ลายตาดิ
ถ่ายวีโออะไรเงี้ยฟ้าถ่ายแล้วชุบยาจะข้าวกัน
อ้าว
โอ้ยมีเป็นเสือชุบยา
<laughs>
ยาเพิ่นเลย
ยาวเลย
อย่าชอบติ โอ้เอาบี้เราเอาไปกระยังนึงแล้วเราอะ
เว้ย
โอ้พี่ท่านได้หอดพุ่นบ่ลูก
ยัง
งมเศร้า
มาหาว่าบาปได้ปะนั้น
พอละปืดไปทาง
อิตาลีน้อยนึง
โอ้ตี
มา
<laughs>
ไอ้ละดี
แบบมีตั้งใจซ้ำ
ดีเจอหมดว่ามันได้เป็นกระยังล่ะ
ถ้ามาแบบตั้งใจมันก็ของเตรียมพร้อม
โอ้นี่ได้ปางมาเก็บที่เดิมจากแสน
เนี่ยไปทางพ้น
สวนยางที่ สวนยางหมอเปิ้ล
อืมเราต้อง อ๋อ ไปทางไหนล่ะ
เปิดเปิดเขาค่อยกินกันมาก
ที่แต่ละตอนหน้าเขาน้องชายก็ยาเพิ่งหันกะ
มาไม่เอา
ยุทธทางเข้ามาแล้วก็ยังจะขี่ก็เรียวอยู่นี่
ลิ
คือบีไม่เก็บน้ำบ่
เฮ้ยบอกไม่เก็บมันก็มีเก็บ
โอ้คุยเดี๋ยวอ้อมๆเลยไอ้เราว่า หมอเปิ้ลเฮ้ยเพิ่นดอก
ขอจีมเลยเด้อ
ยากเอาอยู่ห่มไม่เด้อหันทำมีได้หลายก็ดอกบี
ดึงว่า
ไปว่าบ่เดี๋ยวก็เอาแต่ป่านี่ก็เลยเห็นเลยว่ะ
นั่นแหละโซ่ลุงแคนเก็บอยู่เพิ่นมีเก็บนำเพิ่นต่อไปมันจะเล่นละ
มาคิดว่ามาจอบบางอย่างนี่หัน
เก็บ
มันผู้ใดเห็นว่ะ
นี่นี่ เก็บเลย
โอ้มันมันเป็นแบบว่าบ่บ่สูงปานใดนะ
ผู้ใด
นี่ตอนนั้นไม่ได้พูดนี้
มันกินนะคือไวเขาอ่ะ
หูถึงไปก็มาห้าสิบ
เอาไอ้ตั้มเฮ็ดขาดหมด
ไปหรอบ่
เนี่ย
กินฟรีบ่
ง่ายที่เหม็นพี่น้องมันมาห่อโคห่อพื้น
ป้าใส่เต็มกำมือเลยครับ
หมดกระเจาะ
ฟัง ฟังทางพี่แม่ปางก็โอ้เต็มมือแม่ปางกันครับ
คุณมีทางหลบเลย
แม่เกือบแม่บ่มานำทรายหน่อย บ่ได้เก็บเห็ดปวกเด้อเจ้า
มีทาง
มีได้นี่นะมันมีลูกเสือแถวนี้เด้อ
ทางวงวง เลาะทาง อันนี้ นี่เลย
จ้ะ
หกศูนย์
<laughs> ให้ตากล้องมานำเด้ของนั่นของนี่ลมพุกลมไผ
โอ้ยจะมันพากันเหยียบค่ะน้ำมันเนาะ
ตายไปโลด
เออเอาหม้องใดหกเอาหมุนเอาเด้อ
ใช่ไหม
ป๊าด ห้อยเหยียบไปเลยตัวนี้ครับแม่เปลี่ยนแล้วเสีย
โอ้ยผู้ใดอินบ่เหยียบให้อาบี้บ่มาเหยียบ
บ่พอ พอได้หยังวะ
กลับมาแห้งแห่อินเก็บหนึ่ง
ครับพ่อ
เออนั่น
ลึกคักบ่อยอิน
ถ้าลูกพอได้มันเป็นชิ้นหนึ่งงามเลย โอ้ยอยู่ข้างในพุ่นครับ
เอาเลยครับอินหมุนไปเลยครับ
เอา ตัวมีดซักไว้นะบ่อยากจะถอดเอาถุง
นี่ครับกำลังเกิดก็มีนี่สองดอกนี่น้อยสามดอก แต่ว่าพูนอยู่ข้างใน
ป้าโถ
ข้างใน
เอาเลยครับอิน
อืมมาเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ กินยากมีดไง
ป้าดูข้างในก็มีอีกเลยครับนี่
โอ้ มันบานมาแล้วครับพี่น้อง
ที่ไปทางเขาแล้วนะครับอิน
นี่มีได้วะ
พุ่นจุ่มมึงจุ่มหนึ่งญี่ปุ่นครับ
มันอันหกเกินพวดมันละมีเกิด
เออพอ อืมหกค่ะ
ถึงบ่
เออ งามปันใดครับพี่น้องเลย
งามบ่จ๊ะ
ตัดเอาเลยเนาะ
มีมนต์พอหกเลยได้อลูก มีมนต์ไม่รู้จะทำไงแล้วมีได้เฮ็ดคันมีมนต์
หาว่าเลยครับ
ที่เห็นหนึ่งระบบเขาเก็บ อ่า
ฮึบ
เอา
เบิ่งผลงานในอินครับ โอ้
ได้แกงนึงแล้วล่ะ
นี่เด้ครับไปอิน ป้ามันออกไปหมดเลยตัวนี้ครับ
เหยียบแล้ว <laughs> มันหกลาย
เหยียบมือกุยเลยครับ ครับ
กำลังเกิด หกแห้งปีนี้
มันมุ่งไปเบิด
โอ้ขาดเบิดละ
พาดนี่อิน เพีย
กำลังเกิดนี่ดะ ตีนย่องเบิดละ <laughs> เหยียบยุงเหี่ยย่องเบิดแหละ
เฮามีเห็นบ่
เออ มันทางเฮานี่ มันอยู่หก เด็กน้อยครับอันนี้ อืม
เจ้าก็ได้ขายอยู่แล้วไปนี่เจ้าก็ไป
ปีกายนี่
พยายามมีสอนขา
ปีนี้มันเป็นหกอืบไปหมดเลย
นี่หน่วยจีครับ ดอกจีครับ ใส่ยินแบบมือหมดเลยครับนี่
โอ้ย
ตะปอดเตะเปะ เป็นยังไงทราย
หกหกหกปีนี้เลยอย่างหกเลย
หกค่ะหกแม่เลย
หอนดิ
ที่กายที่กายมันบ่ได้หกเลย
น้องเอ้ย
ต้องของพ่อ
หกยานคอยเสียญาติสนุก
เขาบอกเลี้ยงหมูแห้ง
ยุ่งยุ่งแล้วอันนี้
ยุ่ง
เก็บเฮงเก็บแอบปล่อย
แต่มันชุ่มเลย
ตามตามเขามา
กระเทา
ตัวใหญ่บุญส่งบ่เคลียร์ทางให้เลยเนี่ยเบิ่งแนวพี่น้อง
เจ้าเฝ้าเด้อลูกอ่ะ
ปาด มันเอาเชี่ยให้มาใส่มาเดี๋ยวบอกโอ้แม่แม่แล้วมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันสิตีนเห็ดค่ะเดี๋ยวข้าสิคอยย้อนมือเข้าไปเอา
หัวโจได้มันเจ็บดี หัวโจได้มันเจ็บดี
จำเราดอกเห็ดเด้อ โอ้ตามมามือมาเนี่ยเออ
จ้าคนจะไปกระดิกเอาผู้เดียว มันต้องเอาเดี๋ยวน้อง เมื่อวานเขาก็ได้เงี้ยนใหญ่อันนี้เก่า โอ้ยห่อนได้ออกมาหันใจก่อน
เอา เจ้าบ่หันใจติปกติ
ไม่ได้ครับ
บ่รู้สิเอิ้นไผแล้ว
เก็บเห็ด
มื้อนี้มาเก็บหลายคนจ้ะ
มวนครับ
ม่วนป่าแตก
เราไปทำงาน คันเรามาเฮาสิได้อยู่ดีบ่คันเราบ่ไป เราก็สิหาหาหาอยู่นั่นนี่
เป็นยังไงสายเก็บยากจังหน่อยเนาะ
จ้ะ
มัน
โอ๊ยหลุดจ้ะ ยากอยู่จ้ะแต่ว่าก็เอาเท่าที่กินได้
เอาเท่าที่ได้
ได้หลายอยู่
เอาเท่าที่เอาได้ครับผม
เราไปเบิ่งชื่อว่ามันเฮ็ดเอาแล้วจะส่งเรา
เต็มมือแล้วครับ ระวังเลยนะฟังเสียงฟังเสียงว่าเฮ้ยมันหลุด หนึ่งครับ
ตำใส่อันนี้ก่อน
ดึงกันมาออกนะ
เดี๋ยวจับจับเงาเงาต่ำๆเลยเด้อ มันมันจั่งสิออก
ไม่ออกได้
เดี๋ยวเด้อ โอ้ยมันคือออกเข้าออกแหน่ซั้นนะ
ไป
โอ้ยเพิ่งอาบน้ำมาสิได้อาบอีกแล้วเนาะ
กำลังสิไปธุระอยู่สมเด็จพอดีพี่น้อง ขาดบ่เป็นดอก
ใส่เบิ่ง มีถากความด้วยนะความอุดมสมบูรณ์
ขาดครับ
อื
โอ้ยหลายหลายหลาย
ดึงเอาจ้ะจิ้มบ่ได้ปวก
พอดีพอดีกำลังสิบานนั่นแหละ
อืมมันอยู่โพ้นพอดีกัน
โอ้โหงามงาม เอาสิดึงซอย
เอาหั่นน่ะ
เอาเอา
เอ็ดไปอยู่ได้ผงผู้เจ้า
แม่นเบิด
เบิ่งแหน่
ที่เลยล่ะเพิ่นใด
หุ่นของเพิ่นน่ะดอกงาม
ต้องเอาบี้เพิ่น
เอาเก็บ
จ้ะ
สิเหลือแข่งอายเบิ่งเลย
อุ้ย
อืมนี่ดิ
โอ้คักคักเอาสันเก็บเอา
นี่ดิเราโมนิเตอร์แม่นเบิดแล้วนี่
เออเออเออบี้เก็บมาเลย
เอาแม่นี่เอาเก็บ
ล้างไป
อืออืออือ
ดำเดียวไปก็ได้ก็ละเอาพักพี่ก็ได้บาทนี่ก็ละโอยมาพี่บาทนี่กะ
ได้ ได้แล้วพุ่นน่ะพ่อได้กินแล้วนี่ เออไว้ให้เอาบี้เก็บนะ
ไม่ได้เก็บเอารถ
พุ่นน่ะพอละ
ก็ละโอยมาข้างพี่
ได้หลายละ
เอาที่มันอยู่ใต้
ก็ได้
นี่
ขอนนี่นะเอาสิบ่เห็น
ลูกสาวประเทศอยู่เตอร์หอนนี่โอ้
อืม
เฮ็ดโหลดดี
ไอ้ยังว่าเอาเลยก็ยังว่ายังฟ้า
นี่ดิ
อืม
มือ
เพิ่นอยากเมียหมู่หวะ
ดึงเอาในของเอาแล้วสิบ่เห็น
เพิ่นจะไปธุระสมเด็จแล้วล่ะมั้งแม่นบ่ซะ
แม่นบ่
เออใช้บ่ฟ้าวดอกธนาคารถาใช้อยู่
บ่โอ้ติ เดี๋ยวกันเด้อ
ไม่เอาผู้เดียวก็ได้หลายผู้เดียวเท่านั้นแหละ
เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอแกะกล่องนี้เฮ้อสัน
จังใดเอาก็บ่ได้ขายให้เฮือนใช้ละมื้อนี้
โอ้ยแม่บ่ถามขายให้ดอก
คอยจกเอาลูก
เปลี่ยนเฮ็ดกัน
เพราะมันเอาพอกันเป็นยังกายไปบอกเพิ่นว่าเอาอยู่ได้ดิ
เดตั้ม มาแย่งดอกงามพี่น้องเบิ่งนะให้เป็นคุ้มเลยเด้
เขาต้องบอกกันเด้
เงี้ยเพิ่นอยากไปไว้กับพี่น้องเขาละมาไว้ยาคองเนี่ย
อืมแย่งพี่น้องเบิ่งกันจัก
ป้าเพิ่นอีตุงเนี่ย มันเยอะไม่มาน
เออเออเออ
ดี
ทำบุญกับแม่ม่านตัว
ดีละดีละ
อืมเยอะเยอะมันว่า มันมีได้ว่าเยอะไอ้เสดอแต่บ่เคยไปกะ
เพิ่นไปทำงาน
บ่ต้องไปขับรถบ่คือมีเห็น
ไปซ่อม
ไปซ่อมโอ้เป็นซังบ่
อืมขึ้นมาคือว่าเราขึ้นมากับยายคองตัว
อ๋อ
บ้านขึ้นมากะ
เรียนซังไปเป็นซัง
ว่าเราขึ้นมาเร็วๆนี้ละ มือสองมือนี่ละ
อีปูเป็นจั่งใดปู มื้อดีมื้อร้าย
เฮ้ยมีแต่ส้มกับสุดละ
ทันได้ไปส่องอีกอยู่แต่ข้าออกโรงบาลอยู่
โอ้ยจำใส่ขอลามันเด้อ
เมื่อคืนเมื่อคืนก่อนก็เก็บ
เอายากก็ทุกข์เด้อ
เกือบบ่รอด
แมน
พี่อยู่ข้างเฮือนได้ถือลงเบิ่งแล้วบ่
มีค่อยมีไปฮอดที่เหลือได้
บ่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งเดี๋ยว
ก็จะว่าค่อยมาเขาว่าค่อยเข้ามานี่ก็ประมาณจักสามว่าหันน่ะ
เจ้าเก็บแล้วเจ้าเลยเจ้าเลยเมื่อบ่
มองค่อยไปกะ
เออแล้วเอาผ้ามาซักไว้เขาซักบ่ลอยผ้าเพิ่นไป
บ่วิเบิ่งเข้ามาก็เลยเออเบิ่งให้เด้อสิเก็บก็เก็บผา
คันมาเบิ่งซื่อๆผู้สั่งให้เบิ่ง
ถามเมื่อจักว่าพอแกงอยู่บอกเพิ่น
อืม
เออเออเพราะว่า เราไปเห็นแต่เธอเทียกตัวอีผู้ว่า
อืม
เฮ็ดดอกงามดีเนาะพี่เนาะจะดอกงามๆ
อืมมันกำลังจะ
มันดอกน้อยๆแต่
อืมเอาเก็บเอา
ออกพอดี
ว่ามันแข็งอยู่
โอ้หมดมองหาแล้วล่ะพี่น้องมันหก <laughs> แต่ว่าเฮ็ดกันแล้วยังอยู่จุดนี้แหละมันละลายอยู่ครับพี่น้องนี่เพราะว่ามันหก เพราะว่ามัน
แม่นเบิดเราคือทางเข้ามานี่นะ
เพราะเพราะว่าอ้ายมาพบงูเห่าสองมือได้เลยแต่มีเห็นเมื่อวานนี่แหละเมื่อก่อนกับเมื่อทัดไปนั่นเห็นบิ โตซ้ำดำเสียมนี่แหละ
เพิ่นสิมาบอกว่าเฮ็ดออก
วันนั้นผัดมืออื่นมาพอเฮ็ดออกมองอันมองเห็นงูฮะละ
แต่ว่าเห็นเห็นงูคูก็เห็นคือเราละ
โอ้ <laughs> นำโชคนำโชคว่ะ
คือเอา
ก็เห็นอยู่นี่แล้ว
โชคหมานโชคหมาน
เอากระยังซะ
ก็ไผ่นี่ละ
โอ้ได้หลายแล้วตัวนี้
ว่างฝนตกสุดก่อนนะ
แข่งครับพี่น้องเบิ่งรถเนาะ
โอ้หัวโอ้ต้นนี่ว่ะ
จบเลยบ่หรือว่าจะ
เออบัดบัดนี้พอเราลงไปหาพุ่นต่อเด้อ
อ๋อครับ
โอ้ถือว่าหมานอยู่เด้อครับพี่น้องเอาใส่ถือเอาลูก
ใช่ถือถือ
น่ากระตายได้น้อย
เข้ากับเมื่อเลย
ครับ
ค่อยแม่ไปเบิ่งอยู่
คลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดี
มาแม่อ้างว่าปิดคลิป
กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ
ลองหาเล่านะ
ผมพ่อน้อยซอยเดิมกับลูกเขยลูกสาว
มาครบทีมเด้อพี่น้องมื้อนี้เฮ้ย
กับแม่ปังทั้งไอ้อินไอ้อินเพิ่นก็ถือกระหยังมือก้อนละเพิ่นได้หลายแล้วเพิ่นว่าทางนี้ก็เอาพี่ยังเก็บอยู่ครับ
พี่เชื่อเหรอ อืม เต็มถังสี
ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หมู่ค่อยว่าเรามาดิน
เอาตามหน้าลูก
นี่ครับ
แซมแดงเบ้อเนี่ยมา
เจ้าของพื้นที่เฮ็ดออกครับ
ต้นดอกจับปลานี่ตัวเบิ้งเราบ่
แม่ปางมาปั่นให้ครับ
ต้นดอกจับปลานี่
มันไม่อ้อวะกันฮ้อนวะ
โอ้
อืม ตัวก็คูดเอาเด้อวะเด้อ
แล้ว อยากพีการจังหน่อยจ้ะ
กันไม่ไป
เก็บเห็ดมาไว้ให้เฮา
ผู้ทราบเนี่ยอีแท้
กันก็ให้ตัวน้อยๆวะ ตามในกับตัวคูดเอาเด้อวะ
ครับ
ครับพุ่นนะแม่เมื่อเอาเห็ดให้นะ
พ่อเราบอกว่า
พอแล้วฮะ
คูดเอาเด้อเถาน้ำเต้าเห่งนำเต้าเห่งกันได้วะ
เราไม่เอาไปพร้อมไหนอีก